อ่านไปเยอะ แต่ทำไมชีวิตยังไม่เปลี่ยน ลองดูสิ่งที่คนสำเร็จทำแตกต่างจากเรากันครับ คุณเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจบ แล้วรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเลยไหม ผมเคยเป็นแบบนั้นนะครับ อ่านหนังสือจบเล่ม อารมณ์ดีอยู่แค่วันเดียว แต่พอเช้าวันใหม่ ความรู้มันก็หายไปกับไอหมอกของชีวิตประจำวัน แล้วผมก็เจอหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า The Power of Output ศิลปะของการปล่อยของ โดยชิออน คาบาซาวะ เล่มนี้ไม่ได้พูดถึงการเรียนรู้ แต่ใจความคือปล่อยของออกมา รีวิวจากญี่ปุ่นบอกว่ามันคือสูตรเปลี่ยนชีวิตจริง ไม่ใช่แค่สมุดโน้ต จุดเปลี่ยนชีวิต ชิออนบอกว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่สิ่งที่เราเก็บไว้ แต่มาจากสิ่งที่ปล่อยออกมา ผมจึงตั้งใจลองทำวงจรใหม่ อ่าน ทำ feedback ปรับ อ่านใหม่ ผมเริ่มเขียนรีวิวสั้นๆหลังอ่าน ลองเล่าให้เพื่อนฟัง หรือสร้างโพสต์ที่ใช้จริง พอเริ่มพูด เริ่มเขียน เออ มันเริ่มเกิดอะไรบางอย่างขึ้นจริงๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง จำได้แบบไม่ลืม การเขียนช่วยให้ผมจำได้ชัดเหมือนเอาความรู้ฝังในสมอง รู้จุดอ่อนของตัวเอง เมื่อเล่าให้คนอื่นฟัง เหมือนมีคนถามกลับว่า คุณหมายความว่าอะไร ผมจึงได้โฟกัสสิ่งที่ยังไม่ชัด สร้างผลงานที่จับต้องได้ จากการปล่อยของออกมาเป็นบล็อก โพสต์ วิดีโอ หรือแม้แต่เวิร์กช็อปเล็กๆ มันไม่ใช่แค่ความรู้ในหัวสมองเริ่มขยาย แต่มันคือโลกในชีวิตเราเปลี่ยนจริง สูตรสำเร็จที่ไม่ลับ จากบทเรียนผมปรับให้ได้โฟกัสง่ายๆดังนี้ Input สามสิบเปอร์เซ็นต์ Output เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Feedback ปรับ แล้วก็ Input ใหม่ ชิออนยังชี้ให้เห็นว่าหากทำซ้ำให้ถึง หนึ่งร้อย ครั้ง คุณจะเริ่มเห็นผลจากการปล่อยของจริง และถ้าทำให้ถึง หนึ่งพัน ครั้ง คุณอาจจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเลยทีเดียว ทำไมต้องปล่อยของ เพราะการปล่อยของคือการก้าวจากทฤษฎีสู่การทำจริง เพราะเราเก็บข้อมูลมากขึ้น แต่ไม่ต้องฝันอยู่ในใจ เพราะผลงานของเรากลายเป็นรีเทิร์นที่จับต้องได้ ถ้าวันนี้คุณอ่านอะไรดีๆมา ไม่ว่าจะเป็นบทเรียน เทคนิค หรือข้อคิดดีๆ ลองถามตัวเองสักนิดว่า เมื่อไหร่คุณจะปล่อยมันออกมา เขียนเล่า พูดเล่า หรือทำให้คนเห็นผลงานจริง แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะสิ่งที่คุณอ่าน แต่เพราะสิ่งที่คุณปล่อยออกมาเอง